ยินดีต้อนรับกลับสู่การรีวิวรถยนต์เชิงลึกอีกครั้ง วันนี้เราจะพาคุณมาทำความรู้จักกับ สองพันยี่สิบหก Hummer ที่ได้รับการคาดหวังอย่างสูงรถยนต์คันนี้ไม่เพียงแค่เป็นการกลับมาของชื่อที่เป็นตำนาน แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของพลังความหรูหราและเทคโนโลยีล้ำสมัยถูกออกแบบมาเพื่ออนาคตของยานยนต์ไฟฟ้า สองพันยี่สิบหก Hummer นำเสนอสมรรถนะความสามารถในการขับขี่ออฟโรดและความหรูหราในห้องโดยสารที่ก้าวล้ำไปอีกระดับ ดีไซน์ภายนอกของ สองพันยี่สิบหก Hummer โดดเด่นและดึงดูดทุกสายตาคงไว้ซึ่งความแข็งแกร่งและดุดันในแบบฉบับของ Hummer รุ่นใหม่นี้ผสมผสานองค์ประกอบทางอากาศพลศาสตร์ที่ทันสมัยโดยไม่ลดทอนความสมบุกสมบัน กระจังหน้าแบบส่องสว่างขนาดใหญ่พร้อมตรา Hummer อันเป็นเอกลักษณ์ประกบด้วยไฟหน้าเลดไฮเทคที่ให้ทัศนวิสัยที่ยอดเยี่ยมในทุกสภาพอากาศฝากระโปรงรถที่มีลายเส้นคมชัดและเส้นสายตัวถังที่เฉียบคม ทำให้รถดูทันสมัยและทรงพลังซุ้มล้อทรงเหลี่ยมรองรับยางออฟโรดขนาดใหญ่ที่ออกแบบมาเพื่อพิชิตทุกสภาพถนน เมื่อมองด้านข้าง สองพันยี่สิบหก Hummer มาพร้อมความสูงจากพื้นรถที่มากพอจะทำให้เป็นหนึ่งในรถออฟโรดที่ทรงพลังที่สุดในคลาส บันไดข้างแบบพับเก็บอัตโนมัติช่วยให้ขึ้นลงรถได้สะดวกโดยไม่ทำให้ดีไซน์เสียหาย หลังคากระจกพาโนรามิกขนาดใหญ่ให้ความรู้สึกโปร่งโล่ง เพิ่มอรรถรสในการขับขี่เพื่อการผจญภัย ด้านท้ายมาพร้อมไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่กันชนเสริมความแข็งแกร่งและฝากระบะท้ายที่เปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า เสริมลุคที่ทั้งหรูหราและสมบุกสมบัน ใต้ฝากระโปรงหรือแม่นยำกว่านั้นใต้โครงสร้างตัวถัง สองพันยี่สิบหก Hummer ใช้ระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าสุดล้ำที่ให้สมรรถนะยอดเยี่ยมระบบมอเตอร์ สาม ตัวให้พละกำลังประมาณ หนึ่งพัน แรงม้าและแรงบิดมหาศาลถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย นิวตันเมตร ส่งผลให้เร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ภายใน สาม วินาทีเท่านั้นทำให้มันเป็นหนึ่งในรถกระบะที่เร็วที่สุดระบบขับเคลื่อนสี่ล้ออัจฉริยะช่วยกระจายแรงขับเคลื่อนอย่างมีประสิทธิภาพ ให้การยึดเกาะถนนที่เหนือชั้นในทุกสภาพการขับขี่ ระบบกันสะเทือนแบบถุงลมอัจฉริยะช่วยให้สามารถปรับระดับความสูงของรถได้ตามต้องการ เหมาะทั้งสำหรับการขับขี่บนทางหลวงและการลุยออฟโรดอย่างหนักหน่วง ฟีเจอร์ Crab Walk อันเป็นเอกลักษณ์ช่วยให้รถเคลื่อนที่ในแนวทแยงได้ทำให้สามารถขับขี่ผ่านเส้นทางแคบได้อย่างง่ายดาย ระบบแบตเตอรี่ขั้นสูงให้ระยะทางวิ่งที่น่าประทับใจถึงประมาณ หกร้อยสี่สิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จเต็มหนึ่งครั้งและด้วยเทคโนโลยีชาร์จเร็วสามารถชาร์จได้ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตร ในเวลาเพียง สิบ นาที ภายในห้องโดยสารของ สองพันยี่สิบหก Hummer คุณจะพบกับความลงตัวของความแกร่งและความหรูหราล้ำสมัย ห้องโดยสารตกแต่งด้วยวัสดุระดับพรีเมียม เช่นหนังแท้ไม้แท้และอลูมิเนียมขัดเงาที่นั่งกว้างขวาง ให้ความสะดวกสบายสูงสุดสำหรับทั้งผู้ขับขี่และผู้โดยสาร พร้อมระบบทำความร้อนทำความเย็นและฟังก์ชันนวดเพื่อผ่อนคลาย แดชบอร์ดติดตั้งหน้าจอสัมผัสขนาด สิบสามจุดสี่ นิ้วใช้ระบบ อินโฟเทนเมนต์ เวอร์ชันล่าสุดของ จี เอ็ม รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายเพื่อความสะดวกในการเชื่อมต่อหน้าปัดดิจิทัลขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วให้ข้อมูลแบบเรียลไทม์เกี่ยวกับรถ ระบบนำทางและโหมดการขับขี่ที่ปรับแต่งได้ตามสภาพถนน ระบบเสียงพรีเมียม Bose ให้คุณภาพเสียงระดับโรงภาพยนตร์ ทำให้การเดินทางเพลิดเพลินมากขึ้น ด้านความปลอดภัย สองพันยี่สิบหก Hummer มาพร้อมเทคโนโลยีล้ำสมัยเช่นระบบ Super Cruise ของ จี เอ็ม ที่ช่วยให้ขับขี่บนทางหลวงได้แบบไม่ต้องใช้มือ ระบบกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา ระบบแจ้งเตือน จุดอับสายตา ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ สำหรับราคาของ สองพันยี่สิบหก Hummer จัดอยู่ในกลุ่มรถออฟโรดไฟฟ้าระดับพรีเมียม รุ่นเริ่มต้นคาดว่าจะมีราคาประมาณ สามล้านสองแสน บาท ในขณะที่รุ่นท็อปที่มาพร้อมตัวเลือกเสริมและอุปกรณ์หรูหรา อาจมีราคาสูงกว่า สี่ล้านสองแสน บาทด้วยพลังเทคโนโลยีและความหรูหราที่ยอดเยี่ยม สองพันยี่สิบหก Hummer คือหนึ่งในรถออฟโรดไฟฟ้าที่น่าจับตามองที่สุด ซึ่งกำลังจะพลิกโฉมวงการยานยนต์ จบแล้วสำหรับการรีวิว สองพันยี่สิบหก Hummer แบบละเอียดฝากคอมเมนต์บอกเราว่าคุณคิดอย่างไรกับรถยนต์พลังไฟฟ้าสุดแกร่งคันนี้ อย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตามเพื่อรับชมรีวิวรถยนต์เชิงลึกเพิ่มเติม ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า